ดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วผมในสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัวงานอ่า macbook Pro นะครับผม เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับก็ลูกค้าเนี่ยผมมาในอาการตัวขอบยางนะครับนี่ขอบยางตรงนี้นะครับผม มันเปื่อยนะครับนี่ตรงนี้นะครับพวกขอบยางนะครับ อ่าอาการนี้ครับก็จะเจอบ่อยอยู่เหมือนกันครับผมตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะฮะจนถึง สองพันยี่สิบ นะครับผมก็แบบเหมือนเราใช้งานไปสัก สักปี สอง ปี สาม ปีแบบนี้ฮะก็แบบตัวขอบยางมันเริ่มเสื่อมสภาพนะครับผมตามอายุการใช้งานนะครับก็ตัวอาการนี้ก็ทางเราก็รับเปลี่ยนอยู่นะครับผมขอบยางนะครับก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนผมที่เจอนะปัญหาเรื่องขอบยางนะครับเปื่อยนะครับ ก็สามารถส่งมาซ่อมได้ผมทางเรายินดีให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นอาการของปี สองพันสิบสาม เอ้ยไม่ใช่ ของ สิบสาม นิ้วนะครับผมหรือ ตัว สิบ สิบห้า นิ้วนะฮะก็สามารถส่งมาซ่อมได้เหมือนกันนะครับผมทางเรายินดีให้บริการนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ